อย่างที่ผมพูดตลอดเวลาครับ เกิดจนอ่ะ ไม่ผิด ตายจนอ่ะคุณมีส่วน มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมเป็นยูนิคอร์นแล้ว ผมไม่เครียดแล้ว ไม่ใช่ วันนี้เครียดกว่าเมื่อก่อนอีก มันไม่มีวันที่มันอยู่ตัวหรอก
อืม
ไม่มีวันที่มัน perfect ด้วย เพราะธุรกิจที่มีปัญหาคือไม่ใช่ธุรกิจ และธุรกิจที่ไม่มีปัญหาคือธุรกิจที่ไม่มีใครใช้ ยิ่งมีปัญหาเยอะยิ่งดีเพราะมีคนใช้ คุณรู้ไหมครับผมอ่ะจุดแข็งของผมคือผมอายุน้อยครับ
คุณมีเวลา
ผมทำถึงอายุ90อ่ะ I have a lot of time ผมทำได้อยู่แล้ว For me อ่ะ ผมไม่เคยตั้งกรอบไว้ตัวเองนะ ต้องทำเสร็จภายใน30ต้องทำเสร็จภายใน35ผมทำจนถึงวันตาย ส่วนคุณต้องรู้ว่าปัญหามันคืออะไร ถ้าคุณมี product problem แก้ product มี marketing problem แก้ marketing วันนี้เราอยู่ที่ product มันดีจริงนะ ไม่ต้องการการตลาดด้วย ChatGPT อย่างเงี้ยทุกคนใช้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ไม่มีใครใช้เพราะบิลบอร์ดหรอก คุณเคยเห็นบิลบอร์ด ChatGPT เหรอ ไม่มี คุณเคยเห็น ChatGPT ยิง ad ใส่มือถือคุณเหรอ ไม่มี product เขาดีนี่ เหตุผลที่ผมคอนเทนต์เยอะ Impact เยอะ ดาวน์โหลดเยอะ คนรู้จักเยอะ พูดแล้วคนฟังเยอะ เป็นเพราะผมขยันครับ
สิ่งที่ควรจะเป็น mindset ที่คนไทยนาทีนี้ ควรจะมีคุณ CK มองว่ามันคืออะไร
อย่างที่ผมพูดแล้วกันครับ ผมไม่ได้เป็นตำรวจสังคมเนาะผมไม่มีสิทธิ์ในการพูดว่าอะไรคือ mindset ที่คนไทยควรมีไม่ควรมีนะ ถ้าคุณอยากจะพัฒนาชีวิตตัวเอง หวังว่าข้อมูลพวกนี้คุณฟังและสามารถพัฒนาชีวิตตัวเองได้ ถ้าคุณไม่อยาก ถ้าคุณโลกแคบ ผมไม่มีสิทธิ์ในการบอกคุณว่าคุณต้องคิดยังไงอยู่แล้ว มันเป็นสิทธิ์ของเขาไม่ใช่สิทธิ์ของผม คิดตามสบายเลยครับ ถ้าคุณคิดว่าผมไม่สำเร็จ เพราะว่าผมจน เกิดมายากจน เกิดไม่มีต้นทุน การศึกษาไม่ดี การบ้านเราสกปรก ถ้าคิดอย่างนี้ จงคิดต่อไปครับ แต่ผมมั่นใจแล้วว่าคุณจะไม่สำเร็จแน่ๆ It's okay อย่างที่ผมพูดตลอดเวลาครับ เกิดจนอ่ะ ไม่ผิด ตายจนอ่ะคุณมีส่วน ไม่ได้บอกว่าส่วนทุกอย่างนะ แค่มีส่วน
สุดท้ายนะคะอันนี้ถามเผื่อไว้เพราะคุณ CK บอกว่า Fastwork คือ เป้าหมายที่คุณ CK จะนำไปเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะคะเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากคุณ
อือฮึ
CK บอกไม่แน่ใจว่าจะคืออนาคตเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดไหนนะคะถ้าเปลี่ยนแปลงเราได้จริงๆนะคะ Fastwork Made Impact ละเติบโตนะคะ มีเป้าหมายใหม่ไหม เป้าหมายต่อไปที่ไกลกว่า Fastwork นอกจาก Fastwork คุณมีไหม
มันต้องมีอยู่แล้วครับคุณลองจินตนาการแล้วมันไม่สามารถแบบครองตลาดไปตลอดหรอก มันต้องมีอะไรใหม่ๆตลอดเวลายกตัวอย่างว่าถ้า Google อยู่ตัวเนี่ย ChatGPT ก็เลยนำเลยเห็นไหม
อืม
ก็เลย ในโลกของธุรกิจครับ มันจะไม่มีวันที่แบบถึงว่าจุดที่แบบโอ๊ยอยู่ตัวแล้ว
อืม
ไม่มีเป้าหมายแล้ว ไม่มีหรอก ธุรกิจมีแต่ปัญหา ธุรกิจมีแต่ปัญหาทุกวันเลยคุณคุยกับคมสันเนี่ยทุกวันนี้เขาเครียดกว่าเมื่อก่อนอีก วันนี้คมสันเครียดกว่าเมื่อก่อนอีก <laughs> คือมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมเป็นยูนิคอร์นแล้ว ผมไม่เครียดแล้ว ไม่ใช่ วันนี้เครียดกว่าเมื่อก่อนอีก คุณพยายามจะบอกว่ามันไม่มีวันที่มันอยู่ตัวหรอก
อืม
ไม่มีวันที่มัน perfect ด้วย เพราะธุรกิจที่ไม่มีปัญหาคือไม่ใช่ธุรกิจ และธุรกิจที่ไม่มีปัญหาคือธุรกิจที่ไม่มีใครใช้ ยิ่งมีปัญหาเยอะยิ่งดีเพราะมีคนใช้ มี impact มี touch point ใช่ไหมครับผม so ยังไงผมก็ต้องมีเป้าหมายอยู่แล้ว เพราะมันยังไงผมก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้ว ครับผมยังไงประเทศไทยก็ต้องดีได้อีก
แล้วสิ่งที่ Fastwork จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะคะ คือถ้า1 ถึง 100เนี่ย ตอนนี้ ไปอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว มันใกล้สิ่งที่คุณ CK ได้เห็นแล้วหรือยัง มันมีอะไรเปลี่ยนแปลง
เอาสัก 2%เอาไปสัก2%
เท่าที่เห็นได้ 2%
เอาไปสัก2% คุณรู้ไหมครับผมอะจุดแข็งของผมคือผมอายุน้อยครับ
คุณมีเวลา
ผมทำถึงอายุ90อะ I have a lot of time ผมทำได้อยู่แล้ว For me อะ ผมไม่เคยตั้งกรอบไว้ตัวเองนะ ต้องทำเสร็จภายใน30ต้องทำเสร็จภายใน35ผมทำจนถึงวันตาย
แต่มันจะมี challenge อยู่นิดนึงคุณ CK คือร่างกายของคนเราเนาะมันไม่ใช่สิ่งที่ control ได้นะคะเป็นธรรมชาติเนาะเกิดแก่เจ็บ
ผมอาจจะ control ได้ก็ได้ผมอาจจะ control ได้ก็ได้ไม่รู้
อ๋อ
right ก็ผมก็เลยต้องดูแลตัวเองครับ ผมก็ต้องออกกำลังกายก็ต้องดูแลตัวเอง
ค่ะ อืม
คือทุกวันนี้วอร์เรน บัฟเฟตยังทำงานอยู่เลยอะ ถ้าผมทำไม่ได้อะ วอร์เรน บัฟเฟตผมกินแมคโดนัลด์ทุกวันกินโค้กทุกวัน ผมไม่กินแมคโดนัลด์กินโค้กด้วยผมว่าผมจะอยู่นานมากเลย ใช่ไหมครับผมว่าผมทำได้ว่ะ เชื่อนะ
ถ้าไม่มีคุณ CK Fastwork เขาจะอยู่ยังไง
อยู่ไม่ได้ครับ ตรงไปตรงมาครับอยู่ไม่ได้ครับ ถ้าวันนี้ Fastwork ไม่มี CK ก็อยู่ไม่ได้ครับผม เพราะว่าผมยังวันนี้ยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้องค์กรอยู่ จุดแข็งขององค์กรหลักๆ ก็ยังเป็นผมอยู่ ส่วน
คุณ CK จะวางแผนให้เขาเป็นระบบมากขึ้นที่อยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคุณ
ยังไม่ถึงจังหวะครับ ธุรกิจมันมี3 stage ครับ stage แรกคือ innovation stage 2คือ scale stage 3ถึงเป็นสร้างระบบ
อืม
ผมยังอยู่ในขั้น innovation อยู่ ผมต้องสร้าง innovation product ที่มันโหดมากๆ raise fund distribute ขั้น 2 คือ scale 3 ถึงสร้างระบบครับ ไม่ได้สร้างระบบตอนนี้ ตอนนี้ผมต้องการไม่ต้องการระบบ ตอนนี้ผมต้องการ innovation
สุดท้ายอยากให้คุณ CK แชร์ lesson learn นะคะ สิ่งที่คุณ CK ทุ่มเททำนะคะ วันนี้มันอาจจะยังไม่ได้เห็นเป็นตัวผลลัพธ์ในเชิงของกำไร ซึ่งคุณ CK มีคำตอบแล้วนะคะ ว่าจะทำกำไรเนี่ยมันไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่ามันมีเป้าหมายที่จะต้องไปให้ถึงนะคะ หลายๆธุรกิจก็เหมือนกันตอนนี้อาจจะยังไม่กำไร อาจจะยังไม่ success นะคะ มีเป้าหมายที่ใหญ่เหมือนกัน แต่ละคนเป้าหมายต่างกันนะคะเขาอาจจะท้ออาจจะมีคำถามว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่านะคะ
อือฮึ
แชร์ หน่อยเรื่องของการวาง mindset ในการทำธุรกิจณปัจจุบันที่มันดูจะยากขึ้น
สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณไม่กำไรเป็นเพราะอะไร right เพราะว่าปัญหา ที่หนักที่สุดคือ product problem ถ้าคุณไม่มี product problem ผมว่าคุณทุ่มเทได้เลย หลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าอะไรคือเขาไม่กำไรเพราะอะไรอะ product problem คือยกตัวอย่างร้านอาหาร ลูกค้าไม่เข้าร้านเป็นเพราะว่าอาหารไม่อร่อย นี่คือ product problem นะ
ค่ะ
คุณเพราะว่าวิธีการแก้ไม่ใช่ทำการตลาดนะ วิธีการแก้ไม่ใช่ influencer นะ แต่คือทำให้อาหารมาอร่อยก่อน right เป้าคือแก้ product problem ไม่ได้ หลังจาก product problem คือนี่คืออาหารอีสานที่อร่อยที่สุดละในประเทศ อร่อยแน่ๆ มากี่คนก็ รายได้ไม่ดีกำไรอ่ะแต่รายได้ไม่ดีขาดทุนถ้างั้น การตลาด it'sวิธีการ right เพราะของคุณอร่อยละ100คนเข้ามา100คนยังไงก็ต้องกลับมา การตลาด is a solution ส่วนคุณต้องรู้ว่าปัญหามันคืออะไร ถ้าคุณมี product problem แก้ product มี marketing problem แก้ marketing that's it โฟกัสที่ product ครับ วันนี้เราอยู่ที่ product มันดีจริงนะ ไม่ต้องการการตลาดด้วย จริงๆ ผมมีใช้งบการตลาดน้อยมาก ผม น้อยมากๆอ่ะ ผมใช้งบการตลาดน้อยมากๆอ่ะ
คอนเทนต์ที่ทำดราม่าที่เกิด อันนี้คือการตลาด ไหม
free media ครับ
free media
โอเคโอเคจ่ายไป33บาท โอเค ผมจ่ายไป33บาท อันนี้จ่ายจริง อันนี้จ่ายจริง แต่ว่า นอกเหนือ33บาทก็คือฟรีครับ right วันนี้ผมจ่ายคุณป่ะเพื่อมาสัมภาษณ์ผม วันนี้ตอนนี้คุณโพสคอนเทนต์เนี่ย คือผมจ่ายเงินคุณเหรอ ก็ไม่ right ก็ไทยรัฐสัมภาษณ์ผม ผมก็ไม่ได้จ่ายต้องจ่ายเงินไทยรัฐ The Standard สัมภาษณ์ผม ผมก็ไม่ได้จ่ายเงิน The Standard
นี่คือ free media
ใช่
นี่คุณค่าประหยัดค่า marketing
เสือร้องไห้สัมภาษณ์ผม ผมก็ไม่ต้องไปจ่ายเสือร้องไห้ เป็นเพราะผมคือ media That's it ผมกลายเป็น media ไปแล้ว ผมเป็นลำโพงอ่ะ ผมมีลำโพงเป็นของตัวเองก็แปลว่าผมไม่ต้องไปจ่าย Meta ไม่ต้องจ่าย TikTok ไม่ต้องจ่าย YouTube ผมเป็นสื่อของตัวเอง แล้วผมก็ไม่พึ่งพาแพลตฟอร์มด้วย มีแพลตฟอร์มโผล่มาผมก็โผล่หมดอ่ะ ผมก็ไปหมดอ่ะ ใช่ไหมผม ก็เลย yeah ไม่ต้อง โฟกัสที่ product ครับ ChatGPT ไงทุกคนใช้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ไม่มีใครใช้เพราะบิลบอร์ดหรอก คุณเคยเห็นบิลบอร์ด ChatGPT เหรอ ไม่มี คุณเคยเห็น ChatGPT ยิง ad ใส่มือถือคุณเหรอไม่มี product เขาดีนี่
โฟกัสที่ Product
ใช่ product มันดีจริงมันไปเอง Fastwork เนี่ยยอดดาวน์โหลดสูงกว่า Shopee นะ มีประมาณ สอบแค่3วันอ่ะมีคนออเดอร์กับเราประมาณ10,000กว่าคนอ่ะ10,000 payment กับแค่1โค้ดนะนี่ถ้ารับนับทุกอันอ่ะคือ เยอะมากอ่ะหลายหมื่นอ่ะใน3วันเนี้ย และปกติ low season เราเสาร์อาทิตย์ด้วยนะวันนี้เราต้องเยอะมาก ฟรี 33 บาทโอเค33 บาทครับผม
จะมีวันที่คุณ CK ถอยไปโฟกัสกับ Product สุดๆ แบบที่ไม่ต้องแบบมาทำคอนเทนต์มาแบบมี
วันนี้ครับ
Marketing แบบนี้แล้ว
วันนี้ผมโฟกัสกับ product เยอะมากเลยนะวันนี้ผมโฟกัส product เยอะที่สุดเลย ค่าการตลาดคอนเทนต์ผมต้องใช้เวลาน้อยมากเลยนะ จริงๆนะผมใช้เวลาน้อยมากกับการทำคอนเทนต์คุณไม่เข้าใจตรงนี้อ่ะตรงนี้ว่าผมใช้เวลาถ่ายคอนเทนต์น้อยมาก เพราะผมไม่เคยแคร์หน้าตาผมแคร์ได้เนื้อหาจัดไฟด้วยนะผมไม่มีปกติผมถ่ายไม่มีไฟด้วย ผมถ่ายแบบโง่ๆเลยครับผม แต่ผมโฟกัสที่เนื้อหาไงเนื้อหาก็เลยไปแล้วผมก็เอาคลิปของผม sequence ทุกอย่างไปให้ฟรีแลนซ์ตัดฟรีแลนซ์ก็ตัดแล้วผมก็โพสต์จบ ผม1ชั่วโมงผมได้20คอนเทนต์ละ1ชั่วโมงได้20บางคนคนอื่นเขาถ่าย3ชั่วโมงได้1คอนเทนต์ ใช่ครับผมจริงๆถ้าตัดดีๆอ่ะเนี้ยชั่วโมงหนึ่งก็ได้20คอนเทนต์ละ10กว่าคอนเทนต์8คอนเทนต์อย่างน้อย
คอนเทนต์เหล่านี้น่ะมีส่วนให้ Fastwork ได้ผลประโยชน์ยังไง คุณเป็นที่รู้จัก คุณได้เงิน
ไงอ่ะผม
คุณขายคอร์ส
คอร์สอะไรผมไม่มีคอร์สนะ <laughs> ผมมีคอร์สอะไรวะผมไม่เหมือนพวกนี้แบบโอ้ย คำเรียนคอร์สสังหาผมนะเรียนคอร์ส trading กับผมนะผมไม่มี ผมไม่ต้องมาผมไม่มีคอร์สอะไรเลยแล้วไอ้ค่า speaker เนี่ยก็ถามทีมผมได้ค่า speaker 100%เข้า Fastwork ไม่ได้เข้าผมเลย ผมเข้าผมทำไมอ่ะ Doesn't make any sense ผมไม่ทำสิ่งที่เพิ่มเงินอยู่แล้วแต่คือผมต้องมีราคาสำหรับการ speaker ของผมเพราะคนทักมาเยอะมากถามมีคนทักมากี่คนต่อวัน คนทักมาหลายสิบต่อวัน อยากให้ผมพูดผมไปไม่ได้ ผมไม่ได้ผมจำกัดผมเลยต้องขึ้นราคาเพื่อบอกว่าไม่ไหว แค่นั้นแหละจ่ายไม่ถึงไม่ไป ไม่ไหวแล้ว
แต่สุดท้ายคุณ CK จะบอกว่าคือหัวใจสำคัญอ่ะมันอยู่ที่ Product อยู่ดี
ใช่
ของทุกๆ business กระทั่งของ Fastwork เองก็ตาม
ผมใช้เวลากับ Product เยอะมากคุยกับ Product ผมดิ Product ว่าแบบ 100% ของ Fastwork ตอนนี้99ทำมาจากผม 99% ของ Product ว่าแบบของ Fastwork มาจากผมผมคุยกับ Engineer โดยตรง
ค่ะ
ผมใช้เวลากับ Product เยอะมากครับ ก็เลย I have a lot I mean ผมแค่ขยันครับ you know ผมแค่ขยันมาก ผมบอกคุณเลย หนึ่งอย่างนะ คุณอาจจะบอกผมว่านู่นคือเหตุผลที่ผมทำได้ขนาดนี้นะ เหตุผลที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งซีเคเอามันไปทำเป็นคอนเทนต์เอาเถอะ เหตุผลที่ผมคอนเทนต์เยอะ Impact เยอะดาวน์โหลดเยอะคนรู้จักเยอะพูดแล้วคนฟังเยอะเป็นเพราะผมขยันครับ ไม่มีเคล็ดลับครับ ผมเป็นคนที่ขยันมาก ก็เลยถ้าจะสู้กับผมก็ยากหน่อย เพราะหาคนที่ขยันเท่าผมน่าจะยาก <laughs> ยากครับผมขยันแถมผมขยันแบบ efficient ด้วย ก็เลยเอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยถ้าคุณอยากจะทำแบบผม